โอมือชอปเปอร์สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีลูกเนียงด้วยจ้า ลูกเนียงแบบโห แก่นใหญ่มาก ใหญ่ขนาดเลยดู พุงพุงพวงพวง มีทั้งแบบเป็นพุ่งเป็นพวงแบบนี้ แล้วก็มีทั้งแบบเป็นลูกแบบนี้นะคะ ภาษากะเหรี่ยงบ้านน้องแพรเรียกว่าสเนซาทุกคน เอาจริง ๆ ดูไปดูมาก็มีความน่ารักอยู่นะสเนซานะคะ อันนี้คือเขาจะเอาไปต้มกินแล้วก็จิ้มกับน้ำพริก หรือว่าจะเอาไปผัดใส่กุ้ง ใส่หมูอะไรแบบนี้ก็ได้อร่อยหมดนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากพอดีคุณน้าไปเก็บมาเมื่อวานแล้วก็เอามาให้วันนี้นะคะ เยอะเลย เก็บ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 ให้กองกองกันนะคะ เพราะว่าพี่เขาเทปุ๊บมันก็จะดูเรียดราดนิดนึง เทบนบนฟากแบบนี้เลยค่ะ บนพี่ดาพี่ดา เรียบร้อย นี่ค่ะ แล้วไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ในกระสอบก็มีด้วย กระสอบนี้พี่เขาก็ขนมาให้เหมือนกัน แต่ว่าเทแค่กระสอบเดียวนะคะ นี่ค่ะสเนสาหมดเลย ลูกเนียงหมดเลยทุกคน ลูกใหญ่มากอ่าถ้าเป็นภาษาเหนือเขาก็จะเรียกว่ามะตึงยางเนาะมะตึงยางนี่แหละ จะไปไหนนะ
ไปโรงเรียนนะครับสวัสดีครับ
ขอท่าเต้นหน่อยครับโอ้จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายพี่ฟ้าไปโรงเรียนแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ภาษาภาษากะเหรี่ยงก็จะเรียกว่าเซเนสะนะคะ ภาษาไทยกลางจะเรียกว่าเอ่อมะมะตึงยางใช่ไหมเออ แต่ถ้าทางใต้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร นี่ เยอะมาก มีใครอยากกินไหมคะ เอาไปทำเมนูอะไรดีทุกคน คอมเมนต์มาบอกหน่อย เผื่อว่า อ่า น้องแพทจะได้พาทำนะคะ เพราะตอนนี้คิดเมนูไม่ออกค่ะ ว่าจะทำเมนูอะไรดี ก็เลยถ่ายมาให้พี่ดูก่อน โอเค ไปแล้วจ้า อย่าลืมคอมเมนต์กันนะคะ